ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องการคูณเลขยกกำลังอยู่นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการคูณเลขยกกำลังนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทำมากยิ่งขึ้นนะคะ และให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นักเรียนที่ได้รับเป็นใบงานนะคะ นักเรียนเตรียมใบงานนี้ขึ้นมานะคะ ส่วนนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับครูนะคะ ให้นักเรียนเปิดดูคลิปนี้ทำความเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะทำใบงานตามในลิงก์ใน Live Worksheet นะคะ ที่ครูส่งให้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นนะคะ ครั้งที่แล้วเรา ได้ทราบคุณสมบัติของการคูณเลขยกกำลังไปแล้ว ซึ่งเขาบอกว่า A ยกกำลัง n คูณกับ A ยกกำลัง m เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นี้เป็นสมบัติของการคูณเลขยกกำลังนะคะ ให้มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่า สี่ ยกกำลังสามคูณสี่ยกกำลังสอง ข้อนี้จะเห็นว่าเลขชี้อาฐานเป็นยังไงคะ ฐานเหมือนกันใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ซึ่งสามบวกสองก็ได้ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สี่ยกกำลังห้านะคะ อ่ะโอเค เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าเจ็ดยกกำลังสาม เจ็ดยกกำลังสาม คูณกับเจ็ด อ่ะ การเขียนเจ็ดเฉยๆแบบนี้ นั่นหมายความว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลขชี้กำลังคือเลขหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเจ็ดยกกำลังสาม คูณกับเจ็ดยกกำลังหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังสามบวกหนึ่ง อ่ะ ซึ่งเท่ากับเจ็ดยกกำลังสี่นะคะ เจ็ดยกกำลังสี่ จะเห็นว่าข้อนี้เป็นยังไง ฐานเท่ากันใช่ไหมคะ ฐานเท่ากัน เพราะฉะนั้นนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น เจ็ด ยกกำลัง สาม บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับเจ็ดยกกำลังสี่ เจ็ดไปแล้วหนึ่งข้อ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณห้ายกกำลังสอง เช็คก่อนเลยค่ะฐานเหมือนกันไหม จะเห็นว่าฐานเป็นยังไง ฐานไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราต้องทำฐานให้เหมือนกันก่อนนะคะทำฐานให้เหมือนกันก่อน ทำยังไงฐานถึงจะเหมือนกันจะทำฐานให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือจะทำฐานให้เป็นห้า ต้องทำฐานให้เป็นห้านะคะเพราะว่าห้าเนี่ย เลขที่น้อยเราจะทำหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้กลายเป็นห้านะคะเพราะฉะนั้นจำได้ไหมคลิปที่แล้ว เอาตัวที่เราต้องการบ้าง อยากทำให้เป็นฐานไหนเอาเลขตัวนั้นมาหารโดยใช้การหารสั้นนะคะ อ่ะห้าหารหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เออทำยังไงคะเอาห้าหารสิบสองก่อนค่ะ ห้าหารสิบสอง ห้าหนึ่งห้าห้าสอง สิบ ห้าสองได้สิบนี่นะคะการหารสั้นหารแบบนี้นะ คูณสองได้สิบเอาสิบสองลบสิบค่ะสองลบสิบได้ สองลบสิบเหลือสองเอาสองมาเขียนไว้หน้าเลขหลักหลักถัดไป เลขหลักหลักถัดไปก็จะกลายเป็น กลายเป็นยี่สิบห้าแล้วนะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้าค่ะห้าคูณเลขอะไรได้ยี่สิบห้า ถูกต้องค่ะห้าคูณ ห้าได้ยี่สิบห้า ตอนนี้ เหลือยี่สิบห้าแล้วนะคะเหลือยี่สิบห้าแล้วดูตรงนี้นะคะเหลือยี่สิบห้าแล้ว เอา หารได้ต่อ เนาะใช้แม่อะไรคะ ใช้แม่ห้าเหมือนเดิมค่ะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณห้า นะคะห้าห้ายี่สิบห้าโอเคลงตัวพอดีเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลือห้าแล้วค่ะ เหลือห้าแล้วห้ากลายเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องหารต่อนะคะไม่ต้องหารต่อเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจึงเกิดจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจึงเกิดจากการเอา อะไรคูณกัน คูณห้าแล้วก็คูณห้า ห้าคูณห้าแล้วก็ ห้าคูณกันสองตัวหรือ กันสามตัว ต่อไปจะไม่เขียนแบบนี้แล้วนะ ห้าคูณกันสามตัวก็คือห้ายกกำลังสามนั่นเองนะคะห้ายกกำลังสามนั่นเองเพราะฉะนั้นอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าสามารถเขียนออกมาได้เป็น กำลังสาม เขียนออกมาเป็นห้ายกกำลังสาม ครูเขียนใหม่นะคะเป็นห้ายกกำลังสาม คูณกับห้ายกกำลังสอง อย่าง โอเคตอนนี้ฐานเหมือนกันแล้ว ห้าเหมือนกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อ่า เขียนได้ว่า ห้ายกกำลังสามบวกสอง ซึ่งเท่ากับห้ายกกำลัง ห้า อ่าเสร็จเรียบร้อยอ่ะเอามาเขียนเดี๋ยวครูเขียนลงในนี้ให้เพื่อนที่ได้รับรายงานดูนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือ ห้ายกกำลังสาม ไว้ด้วยเดี๋ยวจะเจอเลขนี้ในการทำครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาหานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือห้ายกกำลังสาม คือตัวนี้ ส่วนห้ายกกำลังสองก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันแล้วก็จะ สามบวกกับสองซึ่งสามบวกกับสองเนี่ยได้ ห้า จบข้อที่สอง ต่อไปเดี๋ยวมาดูข้อที่สามข้อที่สามโจทย์ว่ายังไงคะโจทย์บอกว่า ลบสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสี่คูณกับสิบเอ็ดยกกำลังห้า สิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังห้า หน้าที่ของเราอันดับแรกดูก่อนเลยฐานเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมคะ เออฐานเป็นเลขสิบเอ็ดเหมือนกันแต่ตัวหนึ่งดันมีเครื่องหมายลบตัวหนึ่งไม่มีเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ ทำยังไงล่ะจะให้มันเท่ากันจะทำให้ฐานเท่ากันจะใช้การหารสั้นได้ไหมข้อนี้ เออไม่ได้นะคะเพราะนักเรียนดู เลข มันคือเลขเดียวกันละแค่เครื่องหมายมันมีติดลบกับไม่มีติดลบแค่นั้นเองอ่ะวิธีการดู ไม่ยากนะนักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะมันมีหลักสังเกตแค่ตรงนี้ก็คือเลขชี้กำลังนะ เลขชี้กำลัง อ่ะ เลขชี้กำลังเราจะดูตรงฝั่งที่ฐานมันติดลบนะคะดูตรงฝั่งที่ฐานมันติดลบนะคะว่าเลขชี้กำลังเนี่ยเป็นอะไร ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะนักเรียนสามารถแปลงร่างให้มันอยู่ในรูปสิบเอ็ดยกกำลังสี่แบบนี้ได้ นะ ไม่ต้องติดลบให้มันได้นะคะกรณีที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ กรณีที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เราสามารถแปลงร่าง ให้มันอยู่ในรูปที่ฐานไม่ติดลบได้เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ เขียนใหม่จะได้เป็น สิบเอ็ดยกกำลังสี่ คูณกับสิบเอ็ดยกกำลังห้า นะคะ อ่ะตอนนี้นักเรียนสังเกตฐานเหมือนกันหรือยังคะ กันหรือยัง กันแล้วฐานเหมือนกันแล้วนักเรียนสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ เพราะฉะนั้นก็จะได้สิบเอ็ดยกกำลังสี่บวกห้าเป็น เก้า อ่ะโอเคจบเรียบร้อยจบแล้ว นะคะ การที่ฐานติดลบใช่ไหมคะแล้วเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปฐานที่ไม่ติดลบได้นะคะจะมีความหมายเหมือนกันนะคะมีค่าเหมือนกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นสิบเอ็ดยกกำลังสี่คูณสิบเอ็ดยกกำลังห้าก็จะได้เป็นสิบเอ็ดยกกำลังสี่บวกห้า ซึ่งสี่บวกห้าได้เก้านะคะอ่ะโอเคต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่คือ ลบสาม ทั้งหมดยกกำลังหกคูณกับ ลบสามทั้งหมดยกกำลังห้าอ่ะก่อนที่เราจะทำการคูณนักเรียนมาเช็คก่อนค่ะว่าฐานเหมือนกันหรือยัง เป็นลบสามอ่ะโอเคข้อนี้ฐานเหมือนกันแล้วไม่ยากเลยคราวนี้ถ้าฐานเหมือนกันแล้วนักเรียนนำเลขชี้กำลังนะคะมาบวกกันได้เลยก็จะเป็นหกบวกห้า ซึ่ง หกบวกห้าได้ สิบเอ็ดโอเคจบ เอามาเขียนค่ะเป็น ลบสาม ทั้งหมดยกกำลัง หกบวกห้า ก็จะได้ลบสาม ทั้งหมดยกกำลัง สิบเอ็ด ข้อที่สี่ข้อที่สี่ไม่ยากฐานเหมือนกันแล้วถ้านักเรียนทำฐานให้มันเหมือนกันแล้ว มันก็สามารถนำเลขชี้กำลังมา บวกกันได้เลยนะคะ ขอแค่ทำฐานให้มันเท่ากันก่อนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก อ่ะต่อไปมาดูข้อห้า หนึ่งจุดสองอ่าฐานเป็นจุดทศนิยมบ้าง หนึ่งจุดสอง คูณกับ อ่าหนึ่งจุดสองทั้งหมดยกกำลังเจ็ดคูณกับหนึ่งจุดสอง อ่ะมีเลขชี้กำลังไหม เราไม่เห็นใช่ไหมคะว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขอะไรเพราะฉะนั้นนักเรียน ตอบทันทีว่าเลขชี้กำลังมันคือเลขหนึ่งนะคะอ่ะ โอเคฐานเท่ากันหรือยังเช็คก่อน เป็นหนึ่งจุดสอง เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถนำเลขชี้กำลังมา บวกกันได้เลยก็เป็นเจ็ดบวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งจุดสองทั้งหมดยกกำลัง แปด โอเคจบค่ะเอามาเขียน หนึ่งจุดสอง ทั้งหมดยกกำลังเจ็ดบวกหนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ทั้งหมดยกกำลังแปด เนาะ การที่ไม่มีเลขชี้กำลังนะคะไม่ได้เขียนเลขชี้กำลังแสดงว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่ง นะคะเลขชี้กำลังเป็นเลขหนึ่ง อ่ะต่อไปมาดูข้อหกค่ะ ข้อหกข้อหกข้อหกโจทย์บอกว่าแปด คูณสองยกกำลังสาม ลบ สองยกกำลังทั้งหมดยกกำลังหก เออข้อนี้ เช็คก่อนเลยฐานเหมือนกันหรือยัง แปด สอง ลบสองโอ้โหข้อนี้ฐานไม่เหมือนกันสักตัวเลยทำยังไงดีคะ อ่า วิธีสังเกตนักเรียนดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมลบสองมันคือเลขเดียวกับเลขสองใช่ไหมคะลบสองเลขเดียวกับเลขสองแต่มันแค่มีเครื่องหมายลบเพิ่มเข้ามานักเรียนไปดูนี่เลยค่ะเลขชี้กำลัง อ่าปรากฏว่าเลขชี้กำลังเป็นเลข คู่ค่ะ เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นสามารถเขียนอยู่ในรูปแบบใหม่ได้คือสองยกกำลังหก อ่าโอเคตอนนี้ ครูได้ฐานเป็นสองแล้วเห็นไหม ครูได้ฐานเป็นสองแล้ว ตัวนี้ฐานเป็นสองแล้วตัวนี้ฐานก็เป็นสองแล้วเหลือแค่แปดค่ะที่ทำให้ฐานเป็นสองอ่ะเพราะฉะนั้น แปดมันไม่ได้เหมือนกับสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้การหารสั้นนะคะในการหาอ่ะเดี๋ยวมาช่วยกันหา ต้องการเลขแปดใช่ไหม ทำให้เป็นฐานอะไรคะ ทำให้เป็นฐานสองถูกไหมคะทำให้เป็นฐานสองเพราะฉะนั้นเอาสองมาหารค่ะ สองคูณอะไรได้แปด สองคูณสี่ค่ะได้แปด สี่หารได้อีกหนึ่งครั้งอ่ะเอาแม่สองเช่นเดิมสองคูณสองได้สี่ค่ะ จบแล้วค่ะเพราะว่าสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะแสดงว่าแปดเกิดจากการเอา การเอา สองคูณสองแล้วก็คูณสองนะคะ แปดเกิดจากการเอาสองคูณสองแล้วก็คูณสอง อ่ะเช็คดูก็ได้ค่ะสองคูณสองได้สี่สี่คูณสองได้แปด เพราะฉะนั้นเขียนในรูปเลขยกกำลังก็คือสองยกกำลังสาม แปดเกิดจาก สองยกกำลังสามนักเรียนจำไว้ด้วยนะคะแปดเกิดจากสองยกกำลังสามเลขแปดก็จะเจอบ่อยนะคะเลขแปดก็จะเจอบ่อยตอนนี้เราได้ฐาน เป็นสองแล้ว เห็นไหมคะ ฐานเป็นสองแล้ว ฐานเป็นสองแล้วฐานเป็นสองแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นสามารถเอามาเขียนใหม่ได้ค่ะ แปดเกิดจากสองยกกำลังสามค่ะ คูณกับ ตัวนี้เหมือนเดิมก็คือสองยกกำลังสาม คูณกับ ตัวสุดท้ายเราแปลงร่างมันละ เป็นสองยกกำลังหกเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันหรือยัง ฐานเหมือนกันแล้วค่ะ เหมือนกันแล้ว นำฐาน มาเขียนแค่ตัวเดียว ก็จะเป็นสองยกกำลังสามบวกสามแล้วก็บวก หก อ่ะ กลายเป็นสองยกกำลังอะไรสามบวกสามเป็นหกหกบวกหกเป็นสิบสองค่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเอามาเขียนตรงนี้แปด แปดเกิดจากสองยกกำลังสามเขียนไว้ค่ะ คูณกับสองยกกำลังสามเห็นไหมคะจำนวนที่สองเหมือนเดิมและตัวสุดท้ายลบสองทั้งหมดยกกำลังหกเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเขียนเป็นฐานเป็นสองเฉยๆได้โดยไม่ต้องติดลบเพราะค่าเท่าเดิม ค่ามันจะเท่ากันก็เป็นสองกำลังหกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสอง ยกกำลังสามบวกสามแล้วก็บวก ซึ่งบวกกันแล้วมันได้สิบสองค่ะโอเคจบข้อที่หกค่ะ ต่อไปข้อสุดท้าย ว่าไม่น่าจะยากแล้วนักเรียนน่าจะพอทำได้นะคะใครทำไม่ได้สามารถทักมาหาครูส่วนตัวก็ได้นะคะ ข้อหก ใช่ข้อหกข้อเจ็ด สิบเจ็ด คูณ ลบสามทั้งหมดยกกำลังหก คูณ สามยกกำลังห้า คูณ ลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะข้อนี้จะเห็นว่ามีทั้งหมดสี่จำนวน สี่ตัวเลย อ่ะมาดูก่อนฐาน หกข้อนี้ ฐานเป็นไงคะ ฐานไม่เท่ากันอีกแล้วเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำฐานให้เท่ากันค่ะจะทำฐานให้เป็นฐาน เลขอะไรคะ อ่ะนักเรียนสังเกตมันมี สามใช่ไหม ที่เหมือนกันแค่ตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็น แบบไม่ติดลบอ่านักเรียนเพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะทำให้เป็นฐานสามนะคะให้เป็นฐานสาม ยึดให้เป็นฐานสามอ่ะตัวนี้ สามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมเพราะเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ สามารถเขียนอยู่ในรูปสามยกกำลังหกได้ ลบไปละ ตอนนี้ได้ฐานเป็นฐานสามมาละหนึ่งตัวสองตัวนะ ได้มาละ สองตัว เก็บไว้ก่อน คราวนี้มาดูตัวนี้ค่ะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดทำให้เป็นฐานสาม โดยการหารสั้นค่ะอ่ะเอายี่สิบเจ็ดตั้งเนาะเราต้องการให้เป็นฐานสามเพราะฉะนั้นใช้สามหารค่ะสามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สามเก้า ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ดตอนนี้เหลือเก้าค่ะเก้าหารต่อได้โดยใช้แม่เดิมคือแม่สาม สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามได้เก้าค่ะอ่ะตอนนี้ได้สามแล้วซึ่งจบแล้วค่ะเพราะสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นั่นหมายความว่ายี่สิบเจ็ดเกิดจากเอาสามคูณสามแล้วก็คูณสามหรือเขียนได้เป็นเลขยกกำลังก็คือสามยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดครูเขียนอยู่ในรูปแบบใหม่คือสามยกกำลังสามนะคะตอนนี้ ได้ฐานสามมาแล้ว หนึ่งตัว สองตัวนะสองตัวแล้วก็สามตัว สามจำนวนนี้ทำให้เป็นฐานสามได้แล้วเหลือตัวสุดท้ายคือลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสอง นักเรียนดูค่ะ ลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสองครูสามารถเขียนอยู่ในรูปเก้ายกกำลังสองได้ไหมคะ โอเคถูกต้องค่ะได้เพราะว่านักเรียนสังเกตเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ นะคะเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ครูสามารถเขียนให้อยู่ในรูปที่ฐานเนี่ยไม่ติดลบก็ได้ เพราะฉะนั้น ครูจะได้ ตัวเลขใหม่คือเขียนออกมาในรูปแบบใหม่คือเก้ายกกำลังสอง ซึ่งไอ้เก้ายกกำลังสองเนี่ยเก้าเนี่ยสามารถให้ทำให้เป็นฐานสามได้เพราะ เก้าเนี่ยมันคือสามยกกำลังสองใช่ไหมคะ เก้ามันคือสามยกกำลังสองถูกไหม จำได้ไหม สามยกกำลังสองมีค่าเป็นเก้าถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นครูแปลงร่างจากเก้าให้เป็นสามยกกำลังสองแต่มันไม่จบแค่นั้นนักเรียนเรายังมียกกำลังสองตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียน ยกกำลังสอง ใส่เข้าไปด้วยแบบนี้ เพื่อให้เกิดความสวยงามใส่วงเล็บแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าเลขชี้กำลัง มันซ้อนกันเห็นไหมคะ เลขชี้กำลังมันซ้อนกันอ่ะ นักเรียนดูดีๆนะคะการที่เลขชี้กำลังมันซ้อนกันแบบนี้ให้นักเรียนจับเลขคูณกันค่ะ ให้นักเรียนจับเลขคูณกันเพราะฉะนั้นจะได้เป็นสามยกกำลังสองคูณสองได้สี่ค่ะ นะคะจับเลขชี้กำลังคูณกันค่ะถ้าในกรณีที่ เลขชี้กำลังมันซ้อนกันนะคะเลขชี้กำลังมันซ้อนกันนะ อ่ะเพราะฉะนั้นจากเก้ายกกำลังสองครูสามารถเปลี่ยนเป็น สามยกกำลังสี่ ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ลบเก้ายกกำลังสองเนี่ยลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยครูเปลี่ยนมาเป็นเก้ายกกำลังสอง แล้วครูก็เปลี่ยนจากเก้ายกกำลังสองมาเป็นสามยกกำลังสี่ เพราะอะไรทำไมต้องทำให้เป็นสามยกกำลังสี่เพราะครูต้องการฐานให้เป็นสามเหมือนกับไอ้สามตัวนี้ อ่ะโอเคครูขอเขียนใหม่นะคะครูขอเขียนใหม่ จะได้เป็น ตัวแรก ยี่สิบเจ็ด ครูขอเขียนใหม่เป็นสามยกกำลังสาม นะคะ คูณกับตัวที่สอง ลบสามทั้งหมดยกกำลังหกครูเขียนเป็นสามยกกำลังหกนะคะ ตัวที่สาม เหมือนเดิมฐานไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็เป็นสามยกกำลังห้า และตัวสุดท้าย โอ้เราเปลี่ยนมาเป็น step นี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น step นี้ได้สามยกกำลังสี่ ถูกไหมคะอ่านักเรียนสังเกตตอนนี้ฐานเป็นยังไงคะ ฐานเท่ากันแล้วนะคะฐานเท่ากันแล้วเห็นไหมคะฐานเป็นสาม ทั้งสี่จำนวนแล้วเพราะฉะนั้นครูสามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้แล้ว ซึ่งจะได้เท่ากับสามยกกำลังอะไรอ่ะนักเรียนบวกเลขค่ะ อ่ะเอาหกบวกสี่ได้สิบค่ะสิบบวกห้าเป็นสิบห้าสิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดค่ะ โอเคจบแล้วค่ะได้สามยกกำลังสิบแปดอ่ะขอเอามาเขียนตรงนี้นะตรงนี้ตัวแรกยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ดคือสามยกกำลังสาม คูณกับตัวที่สอง ฐานติดลบสามารถเขียนอยู่ในรูปฐานไม่ติดลบได้เพราะเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ต่อไปฐานเป็นสามอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร และตัวสุดท้ายลบเก้าทั้งหมดยกกำลังสองครูเขียนเป็นเก้ายกกำลังสองเฉยๆแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนจากฐานเก้าให้กลายมาเป็นฐานสาม โดยเก้าเนี่ยมันคือสามยกกำลังสอง นะคะเก้ามันคือสามยกกำลังสองแต่มันก็ยก แต่เก้าเนี่ยมันยกกำลังสองอีกเพราะฉะนั้นยกกำลังมาเลยซ้อนกัน การที่เลขชี้กำลังมันซ้อนกันแบบนี้นักเรียนนำเลขชี้กำลังมาคูณกันสองคูณสองก็เลยได้สี่ เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ยลบเก้ายกกำลังสองสามารถเขียนเป็นสามยกกำลังสี่แบบที่เราหากันออกมาได้ ตรงนี้เขียนเป็นสามแล้วก็นำสามบวกหกบวกห้าแล้วก็บวกสี่ ได้เท่าไหร่คะได้สามยกกำลังสิบแปดค่ะ โอเค นี่เป็นวิธีการหา เลขยกกำลังที่นำมาคูณกันนะคะซึ่งจะมี หน้าตาแตกต่างกันออกไปนะคะนักเรียนใช้การฝึกทำบ่อยๆเพื่อความคุ้นชินนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียน stop แล้วนักเรียนสามารถกดกอ ย้อนกลับก็ได้นะคะเพื่อที่ไปดูซ้ำดูหลายๆรอบก็ได้นะคะ ขอให้นักเรียนทำใบงานออกมาให้เสร็จเรียบร้อยนะคะส่วนใครที่ทำเป็นใบงานออนไลน์นักเรียนทำลงในลิงก์นะคะแล้วก็ส่งครูให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ